นั่นแหละยาวเลย
เออ
อ่า
เออ
อ่านะ โอเคขอบคุณครับ
หมดหมดนะหมดนะ
หมดนะพี่จูพี่พี่ปู
ครับ
ถ้าพี่พี่ปูอยากรู้ครส อันดับแรกเลย ทำ เอางี้เอางี้ หม้อใส่น้ำใส่ผักใส่รองเท้าใส่ปลั๊กไฟ ที่ใส่เตารีดก็ได้ยางรถยนต์ถ้าที่บ้านมียางรถใส่เข้าไปจุดไฟเป็นหม้อ ถ้าพี่คิดว่าเฮ้ย ยางรถยนต์ปลั๊กไฟกับผักลูกชิ้นหมูใส่กินกันได้เหรอ พี่คิดแบบครส มันคือจิ้มจุ่ม
กินข้าวหิวข้าวแล้ว
เราจงรู้ว่าเราอยู่ที่ใดในอวกาศ จุดไหนในกาแล็กซี่ และ ตรงไหนของทางช้างเผือก ถ้าพี่รู้พี่จะรู้ว่าเราเป็นแค่เสี้ยวริวเล็กๆที่เราปรุงปรุงแต่ง เติมแต้ม เพื่อให้กับความคิดเราถ้าพี่คิดว่าเอายางรถยนต์มาใส่หม้อจิ้มจุ่มใส่ได้เหรอ
ไปกินข้าว
พี่ก็ยังคงคิดว่าไม่ได้
ดักหลังเลยโบไป
แต่ถ้าพี่ทำได้แล้วแยกออกจากความคิด กระเพาะ หัวใจสมองแยกออกจากกัน พี่จะไม่มีวันตั้งคำถามว่ามันกินได้หรอ ใดที่พี่ยังไม่เคยลอง
เดี๋ยว
ทฤษฎีนำหน้าจากการปฏิบัติ
อืม เอากูเอากูเอากูออกจากตรงนี้